มึงต้องเผาอ่ะมันเผาตรงนู้นเสร็จเรียบร้อยเลย
เหลือตัวนึง ขันแข็ง
มึงไม่ได้เอาเพลิงเอาหาอะไรมากันเลย อืม มันไอ้นี่กันอยู่กำลังไอมันกำลังไอ้นี่ เผาดิเผาดิเผาดิเอ้า อ๋อเปลี่ยนปืนเหรอ เผาเลยเผาเลยเผาเลย โอ้โหเหี้ยโคตรเยอะเลย
ครบเลย
มึงลงไปข้างล่างเลยเพื่อนดีมาก
หรือมึงจะกลับก็ได้กูไม่ว่าเลย อยู่ครบเลย
เขาสแกนน่าจะหมดแล้ว
เฮ้ยมันมาเว้ยมันมาเว้ย ลองปีนบันได แล้วก็ยิงแสกกระบาลแม่งเลย รู้ได้ไงไว้เหี้ย เพราะมันตายเหรอ
รู้ได้ไง สแกน
น่าจะ
มันต้องบุกมาสองคน ปีนบันไดขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ ปีนขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง ตัวรวดเลยเหี้ย ก็ มันจะเห็นมันจะเอาไอ้นี่ไงให้เห็นเงา
กลัวข้างนอกเห็นอย่างเดียวอะ
เฮ้ยยังเหลืออีกเหรอ
เหลือ มันเหลืออีกตี้นึงกับเราอ่ะสองตี้ไม่สามตี้อ่ะรวมกันด้วย
เฮ้ย อะไรวะ
สามตี้
ตอนนี้แอบไปชุบได้ไหม ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ได้ เพราะว่าแบงค์กับข้าโดนเผาหมดแล้ว
กระสุนเดียวแล้ว
ตี ก็ได้
ไปเนียนดีกว่า มีห้าวิ เดินไม่เต็มตัว
ว่าระเบิดเฮียอะไรแม่งไม่มีแล้วนะ
มันชุบมาสองตัวนี่
เพราะสาเหตุที่มันยังวนเวียนหาอยู่ว่าอะไรวะ พอสแกนดูมันมีฟ้าผ่าอยู่ตรงนี้ไง
สแกนเจอแล้ว ไม่ออกอ่ะเอาอย่างนี้
เฮ้ยยังเหลือ อีกตี้อื่นอีกเหรอวะ
ใช่เหลือสามมันขึ้นมาแล้ว
มันก็ไม่รู้ว่าเราว่ามึงเป็นตี้มันหรือว่า มึงเป็นตี้อีกตี้นึง <laughs> มันก็ไม่รู้อีก กูว่าจังหวะเนี้ยตอนมันกำลังสาดกระสุนกันอยู่เนี่ย แหมถ้ากูกับก๊อฟไม่โดนเผานะแม่งพลิกเกมได้เลยเนี่ย ตายคู่เลย ว่ามึงรู้อ่ะ เลย เออดี
มันคือเจอหมดทุกอย่างวะ
เยี่ยม เยี่ยม ไอ้เหี้ย
ไอ้คนเดียว
โอ้โห
คนเดียวจริง
มึงไปรู้ศพก่อนเลย รู้ศพแล้วก็สแกนอีกที โอ้โหเหี้ยสุดยอด
มึงไปหกดาวได้แล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ย
<laughs> ถ้าอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยยิงหมด ไอ้เหี้ยพวกนั้นบอกว่าควย กูทำทุกอย่างมาอย่างดีที่สุด ไอ้เหี้ยนี่แม่งยังไงเนี่ย
ดีเริ่มไม่เต็มด้วย
เออให้มันบวกกันก่อนไง
กูเลยไม่มีประโยชน์เลย เจอที่ตั้งเมโป้มา จริงๆของจริง
บันทึกวีโอไว้ปะเนี่ย <laughs> ฉากเมื่อกี้เฮียโคตรเฮียเลย แม่งกูทำมาทั้งหมดอย่างดีเยี่ยมที่สุด อยู่ดีเฮียนี่มาไงไม่รู้มายิงพวกกูคนละนัดไอ้เฮีย
อืมใช่
โอ้
ได้มาสี่ตัว
ได้มาตัวนึง อ๋อไอตัวนั่นแหละฆ่าไอตัวที่ฆ่ายิง นอกกำแพงตายแบงค์เพื่อนมันมาชุบ หนึ่งหนึ่งกับมันเลย คนละหัวเลย เหี้ย
แม่งเสือกรู้มากไอ้เหี้ยเฟี้ยงระเบิดถ้ามันไม่เฟี้ยงระเบิดนะ
อ๋อ มันเป็นตี้โอ้นี่หว่า
ยังไง
สองคนเป็นตี้สาม
ตีสองมาเก็บตีที่เหลือทั้งหมด แล้วทีนี้ก็มาตายเพราะ
ดีแล้วไปยิงใส่ฟ้าตายตัวนึง
เอาแล้วทีมสี่ข้างล่างมันเล่นปะวะ
เหมือนไม่รู้ว่า น่าจะเหลืออยู่ปะน่าจะ100K มั้ง
ออกเพื่อออกแล้ว
เอาปืนอะไร
ไม่ได้ยิงเลยยิงตัวเดียว
ตีสองบอกว่า กูชุบจนแบบ มหกรรมแห่งการชุบ ไอ้เฮียนี่ก็ จัดกูจัง เฮ้ยแต่ว่าไอ้ตีสามมันเป็นคนเก็บพวกเรานะ นี่ไงคนที่หนึ่งอ่ะคนแรกอ่ะ มันยิงก๊อป อย่างโหดเหี้ยมที่สุด
แล้วมันก็ แต่ฆ่าได้มาฆ่าได้ตัวไหนวะ ฆ่าได้ตัวนึงนะ
ลงมา
เมื่อกี้กูตบมือนี่กู <laughs> แสบเลย ตบฉากเลยเฮ้ยโอ้โห เก็บหมด
มันจะตายแต่ไอ้ระเบิดใหญ่ลูกแรกนะ
แม่งลูกสองต่อย
เฮ้ยพี่ก็โดนอีก
ไม่รู้จักหน่วงเวลาไอ้เหี้ย สักแต่ว่าจะโยน <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาวิ่งออกไปถึงข้างนอกแล้ว เพิ่งจะระเบิด
มัน สาเหตุที่มันไม่หน่วงเวลาเพราะอะไรรู้ป่ะ มันกลัวว่าในระหว่างหน่วงเวลาจะโดนยิงเว้ย มันก็เลยเรียบร้อยเลยไม่มีประโยชน์เลย เด่นบอกกูหลบแบบดิจิตอล